คุณผู้ชมคะช่วงมองการเมืองให้เป็นเรื่องง่ายมาแล้วนะคะในวันนี้ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนค่ะและประชาชนจะมีส่วนร่วมทางการเมืองยังไงบ้างไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ
ครับ
การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน การมีส่วนร่วมทางการเมืองมีหลายรูปแบบ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรง คือ การที่ประชาชนของรัฐทั้งหมดเป็นผู้ใช้อำนาจในการปกครองโดยตรง ด้วยการร่วมกันประชุมพิจารณาเรื่องต่างๆ หรือทำหน้าที่เป็นสภาเอง เนื่องจากอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน โดยมีหลักการว่าประชาชนทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการกำหนดกฎเกณฑ์บัญญัติกฎหมาย ส่วนทางอ้อม คือ ประชาชนเลือกผู้แทนเพื่อทำหน้าที่แทนตนในการบริหารประเทศ ทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ เนื่องจากประชาชนมีจำนวนมากเกินกว่าที่จะให้โอกาสทุกคนใช้สิทธิในการปกครองประเทศ ดังนั้นการมีส่วนร่วมทางการเมืองทางอ้อมจึงเป็นหัวใจสำคัญ โดยเฉพาะการเลือกตั้งเพื่อเลือกตัวแทนเข้าไปบริหารประเทศ ประชาชนต้องร่วมมือร่วมใจกัน ไม่สนับสนุนการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ต่อต้านและกำจัดการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งสิทธิการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนมีดังนี้ สิทธิออกเสียงเลือกตั้ง สิทธิในการแก้ไขปัญหาทุจริตในการเลือกตั้ง สิทธิจัดตั้งพรรคการเมือง สิทธิเข้าชื่อเสนอกฎหมาย สิทธิออกเสียงประชามติอย่างอิสระ สิทธิการมีส่วนร่วมในกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สิทธิการมีส่วนร่วมของประชาชนในการปกครองท้องถิ่น สิทธิตรวจสอบองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ สิทธิสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา สิทธิการมีส่วนร่วมของประชาชนในด้านสิทธิและเสรีภาพ สิทธิและเสรีภาพในการชุมนุมเป็นไปอย่างมีความรับผิดชอบต่อประเทศชาติ การมีส่วนร่วมในทางการเมืองของประชาชนเสมือนเป็นกลไกหนึ่งที่ทำให้ประชาชนได้มีโอกาสสื่อสารกับรัฐมากยิ่งขึ้น เพื่อจะให้เกิดการตัดสินใจที่ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะการตัดสินใจทางการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน ไม่ใช่เพียงนักการเมือง
มองการเมืองให้เป็นเรื่องง่าย
นี่นะคะก็มองการเมืองให้เป็นเรื่องง่ายค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะการเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วทุกๆคนมีส่วนร่วมทางการเมืองได้หมดเลยค่ะ
ใช่ครับ อืม ถูกต้องแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมากๆด้วย อยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกๆคนด้วยนะครับ